สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับนิรมนโบสลู Channel อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า เดี๋ยวมื้อนี้นิรมนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเจอสาวสกลละเบอ มาเยี่ยมสาวสกลละเบอ ก่อนที่สิกลับบ้านนะจ้า เพิ่นอยู่คริสเตียนซุนจ้ะพี่น้อง คริสเตียนซุนอยู่ทางเหนือของนอร์เวย์คือกันจ้ะ ไปเจอเพิ่นสักสองคืน ไปนอนเพิ่นสองคืน จะไปให้สาวสกลหัวเราะให้ฟังพี่น้อง ให้เพิ่นหัวเราะแซ่บๆนัวๆให้ฟังเนาะ ก่อนสิกลับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเจอกัน เพิ่นสิไปเฮ็ดปิ้งย่างหรือหยังเนี่ยละเฮือนสาวสกลพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะจ้ะ ใกล้ๆฮอด เดี๋ยวนิรมนสิถ่ายรูปบ้านเพิ่นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องจ้า ไปให้สาวสกลหัวเราะแซ่บๆให้เราเบิ่งจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้า ไปติดตามกันจ้า Yes พี่น้อง เข้าเขตคริสเตียนซุนละจ้า เขตคริสเตียนซุนพี่น้องเอ้ย นิรมนฮอดเขตมาแล้ว <laughs> ใกล้สิฮอดบ้านสาวสกลละเบอ by นอร์เวย์แล้วจ้า เดี๋ยวเราไปเจอกันว่าสาวสกลเพิ่นสิเป็นจั่งใด ว่านิรมนไปหาเพิ่นฮอดเฮือนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ไปเบิ่งกันนะจ้า ว่าเพิ่นสิดีใจบ่ว่านิรมนมาหาเนาะพี่น้องเนาะ จ้า เข้าเขตแล้วจ้า เข้าเขตคริสเตียนซุน เอ้ย ไม่ใช่คริสเตียนซุน ซุนกับซันมันคล้ายๆกันพี่น้อง มันชื่อมันคล้ายๆกันอีกต่างหาก โอเคจ้า เดี๋ยวไปเจอกันนะจ้า ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว
Ja, det så så.
ใกล้ถึงบ้านนางแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่หลังใด
Sving til høyre.
ใกล้แล้วจ้า GPS พาไป อย่าบอกว่าพาไปทุกที่ทุกแดนเด้อ บ่ฮู้ว่าหลังใดพี่น้อง ซับนัดนัด ใกล้ถึงบ้านสาวสกลละเบอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แต่บ่ฮู้ว่าหลังใด
Etter 200 meter, du har nådd reisemålet, det er til venstre for deg.
GPS มันพาไป มันพานิรมนกับสามีมาหลงป่า <laughs> GPS เอ้ย อย่าคิดตั๋วเด้อ GPS ใกล้แล้วจ้าพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงบ้านสาวสกลแล้วจ้ะ
Du har nådd reisemålet 52, det er til venstre for deg.
Det var de bilen her. ถึงแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงบ้านสาวสกลแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วจำรถกันได้ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง
Hvor skal jeg stå?
ฮอดบ้านเป็นแล้วพี่น้องฮอดบ้านสาวสกลแล้ว จ้าพี่น้องนี่ละมนฮอดบ้านสาวสกลละเบอแล้วจ้ะนี่จะจำรถเพิ่นได้จ้ะพี่น้อง โทรไปเมื่อกี้คือบ่หลับสายนี่ละมนเนาะไปใส่เนาะ สาวสกลเอ้ย สาวสกลอยู่เฮือนนี่บ่เนี่ย สาวสกลนครละเบอ อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ <laughs> แม่นมาผิดเฮือนจ้ะล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วบนกดกิ่งเพิ่นอยู่ใส่นอ งามขนาดดอกไม้เพิ่น อยู่เฮือนมาเนาะสตรอเบอรี่เพิ่นก็งามจ้ะล่ะ ชมบ้านสาวสกลละเบอพี่น้อง กดกิ่งให้น้องเหมือนกันนะอยู่เฮือนอยู่มาเนาะ โทรไปเพิ่นบ่รับสายนี่ละมนพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ อยู่เฮือนมาเนาะ สตรอเบอรี่เพิ่นพี่น้อง มากวนเพิ่นแต่เช้าฮัลโหลฮัลโหล
อาบน้ำพึ่งเสร็จ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดเฮือนเพิ่นแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วโอเค
ตัวไม่สุภาพ
ฮัลโหล
อาบน้ำพึ่งเสร็จ
ไม่น่าคุณดุด โอเคโอเค พี่น้องนี่ละมนจะนอนตรงนี้นะคะ คืนนี้บ้านสาวสกลระเบอจ้ะพี่น้องจ้า ว้าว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 เตรียมไว้ให้เพื่อนมาได้เนี่ย จ้ะวิวทิวทัศน์รอบๆบ้านของสาวสกลระเบอพี่น้อง สาวสกลระเบอ by นอร์เวย์
Det høres bra ut.
Fin. Tusen takk, jeg kan bære opp her. <laughs> นี่สามีสาวสกลระเบิดนะคะ Hei hei ค่ะ
Hei.
โอ้หมากอีหยังนี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว คล้ายๆหมากอันอิหยังก็คือจื้นบอกบ้านเฮาพี่น้องนี่นี่ กำลังใหญ่ อีหยังคือชื่อบอก ที่ออกสีม่วงๆเวลามันสุกนะพี่น้อง เต็มต้นเลยดกขนาดเลย วิวทิวทัศน์ ตอนนี้นิรมนมาถึงจับรถบัสไปได้พี่น้องเลย นึกว่า GPS จะพาหนูมาผิด
Men jeg var jo trøtt sist vi
โอเคจ้ะเดี๋ยวนี้ละมุนไปขนของก่อนนะจ้ะขอตัวไปขนของก่อนจ้ะ นี่คือก้อนหญ้า ก้อนหญ้าก้อนหญ้าที่เป็นตัดไว้แล้ว เป็นฟาร์มจ้ะ
Yes da. Fin, fin.
จ้าคืนนี้นิรมนจะนอนที่นี่จ้ะพี่น้องจ้า สาวสกลละเบอจัดให้แล้วจ้านั่นจ้ะข้างในจะเป็นเตียงนอนจ้ะพี่น้องจ้า นั่นจะเป็นที่ชั้นบนของโรงจอดรถเพื่อนนะมีห้องพิเศษเวลาแขกใครไปมานะพี่น้อง สวยงามสวยงาม นอนนี่เด้อจ้าคืนนี้นีรมนนอนนี่ เฮ้ยโชคดี น้องโชคดีค่ะบ่ลูกนางคือโชคดีบ่ น้องแมวชื่อโชคดี
Nå har jeg så fått den
มาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้สามีก็กินอาหารเรียบร้อย สาวสกลทำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่บนป่าสาวสกลพี่น้อง ปลาน้อยลอยน้ำผู้งามเลยป่า